แหม
สวัสดีครับ
พูดกับคุณบอลนี่ดิเขาก็เตะ
สวัสดีท่านผู้ชมพี่น้องด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ ถ่ายคลิป
นี่ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม4คน วันนี้ผมจะมาเล่นกันเกม4คนนะครับแต่เล่นกันแค่3คน
พ่อล้างนี่ดิ เย้
ขี้เกียจเล่น ว้า
เฮ้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยหยาหนอน
โอ้เฉีย
<laughs> เอออย่างนี้แหละดีแล้วเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไป สีเขียวอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
เล่นไม่เป็นนะเออ
ได้เวลาฮีโร่
เอ้ยเนี่ย
เป็นไงเข้าแรกแค่เนี้ยโอ้โหพวกเองเล่นกากกันเกิน
เย้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่นะไม่
เอ้ย มันแย่งกดเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าดิเข้าดิ ไอ้สีเหลืองสู้ๆหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ
อ้าว โอ้ย
แค่นี้ก็ชนะแล้ว
ไม่หรอกเฮ้ยนี่นะนี่นะนี่นะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไม่นะ
โมยโม
ไม่นะ
มันเล่นเป็นเล่นเกม4คนใช่ไหมครับแต่เล่นกันแค่3คนพอเพราะไม่มีเพื่อนเล่นนะครับอีกคนนึงแม่งก็เล่นโทรศัพท์กันนะครับ
นี่
เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะครับเอ้ยเอามาให้ค่าสีเหลืองเออ สวย
กูอยู่สีอะไรวะ
อามัดอามัดใครชื่ออามัดวะเองเหรอ อามัดเล่นสี
น้ำเงิน
น้ำเงินครับแปดเล่นสี ไออ
สีเขียว
ุมัดเล่นสีเขียวนะครับ
นะครับ
นี่ครับคนนี้เล่นสีเขียวครับคนนี้ไหนขอดูหน้าดิ คนนี้เล่นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนบอ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะ
ทเล่นสีเหลืองนะครับผมเล่นสีเทาครับ
ยิงแน่ งัด
เฮ้ยได้หก
ยิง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 เฮ้ยนี่ไงนี่
เห็นไหมเนี่ย ทำไมข้าได้สู้เนี่ยอ๋อข้ายังไม่ได้เก็บนี่หว่า
เฮ้ย
ตุ้ม
เฮ้ยข้าขอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ศูนย์อยู่เลย
เย้เย้ชนะแน่นอน
เฮ้ยขอ
ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจะเป็นใจให้คลิปหน้าด้วย
ดูนะ ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ไงนะนี่นี่
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ
ต้มเฮ้ย
ในุ วันถ่ายคลิปหน้ากันด้วยนะครับเอ้ยโดนได้ไงวะ
ตุ้มตุ้ม เย้ เออน่า อย่าลืมกดไลค์ดิ
ผมเล่นกับบอทนะครับส่วนอุมัตกับอามัตเล่นด้วยกันนะครับ
เอาเชี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ครับ เอ้ยไม่ใช่ครับโอ้ยพูดผิดไม่เป็นไรละ
อ้ายย
ไม่เป็นไรครับโอ้จบเกมแล้วครับ แล้วก็ห้องอามา
คนนี้เลย
โฆษณาก็มาแล้วครับจังหวะนี้
จบคลิปเลยจบคลิปเลย
เฮ้ยยังเพิ่งจะได้แค่2 นาทีจะรีบไปไหน
รีบดิ
วันนี้ใครได้แล้วครับตอนนี้โอ้
ตอนนี้ผมนำอยู่นะครับที่1นะครับ
คนที่โซนที่สาม
ผมว่าหนัง
อามัดเล่นที่2นะครับอุมัดเล่นที่3นะครับบอทได้ที่4นะครับ
มา
เฮ้ย
วัน
งา
เก็บดาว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 แล้วก็
เฮ้ย อ้าวก็ตายก่อนคนแรกหรือเปล่า
เอ้ยคุณยิงใจกู
เย้
อุมัดกับอามัดเจอกันนะครับว้าวว้า ตายได้ไงล่ะ
ตอนนี้เพื่อนคนหนึ่งมันจะเล่นเกมอีตบอยู่นะครับ
อีตบ TikTok เพื่อนอีกคนหนึ่งเล่น TikTok เขาไม่ยอมมาเล่นกับพวกเราครับก็เลยสีเหลืองเป็นบอทนะครับเพราะไม่มีคนเล่นนะครับ
โอเคไปดูคลิปกันเลย
เลย เล่นกันแค่นี้นะครับ
โอ้
ยิงไปดีกว่า
มีซอมบี้ดิ ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้
อ้าวไม่โดนเฮ้ยโดนได้ไงวะ
นี่แหละ สวย
เฮ้ยยิงซอมบี้ดิ
ยังกด
ยิงมัมมี่ยิงมัมมี่ดิให้ตายเลย
มัมมี่ซอมบี้น้องมัมมี่
เออเอ้ยไม่โดน
โดน
เออ
เฮ้ย ยิงระเบิดยิงระเบิดปิ้วปิ้ว3 นาทีวิ ยิงตัวเอง ตัวซอมบี้ครับโอ้
อุ๊ย
ไม่
ขอโทษนะครับ มีคนโทรมานะครับ ขอโทษทีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แม่งมาโจกันขัดจังหวะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
เล่นมาไม่ถนัดเลย มันแชทมาตอนนี้ทำไมวะ เฮ้ย ไม่รู้เรื่องกันจริงๆ เออ ยิงแม่งสีเหลือง เฮ้ยฆ่าบอทก่อนคนแรกดิ ขอฆ่าบอทก่อน บอทสีเหลืองอ่ะอุ้ยมาได้เฟ้
นี่ได นี่ได้จะได้แล้ว
ส อามัดอามัดเดี๋ยวเจอดีอามัดอะ
อูมายิงซอมบี้แล้วครับแมว นี่แน่
เลือดค่าเหลือแค่ทีเดียวก็ตาย เฮ้ย
มันแย่งกดกันมันแย่งกดกันนะ
ตายเลยไงวะ
ไอ้เฟส
ฮะ
เดี๋ยวมึงได้เห็นไอ้เฟสโดนอีกรอบหนึ่ง
ทำไม
อะไรครับอ๋อเมื่อกี้ไม่มีคนอะไรครับ ไม่ต้องไปฟังพวกมันพูดนะครับมันพูดมันติงตองไอ้แฟนยังยืนนิ่งอ่ะ
มันติงตองครับ
โดนอะไรไหม
ฮะ
น่าโดนอะไรไหม
โดนอะไรอ่ะ
ตดอัด
ที่โดนเฟรมต่อยอ่ะ
ไม่โดน
นนตี
โอเคแล้วตอนนี้ไม่ต้องฟันพวกนั้นนะครับ คุยกันอยู่ครับ เรื่องสำคัญมากเลยครับ
ใช่ครับเรื่องสำคัญมากเลยครับไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เพื่อนคุยกันนะครับ คุยตามภาษาเพื่อนบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพื่อนแบบวิ่งต้องไปด่า